สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีละกา ในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมของคุณในเรื่องการงาน การเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ รวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เอ่ออันนี้ผู้จัดต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ถ้าคุณดูจนจบแล้วเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าคลิปนี้ไม่ตรงกับคุณเลย ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ก็ถือว่าคุณมีชีวิตที่เอ่อราบเรียบ แล้วก็มีความสุขดีไม่มีปัญหาอะไร ไพ่ก็เลยไม่เอ่อกล่าวถึงคุณในคลิปนี้ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าคนที่เกิดในปีเดียวกับคุณ เดือนที่ต่างกันวันที่ต่างกันเนี่ย เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณชอบวิธีการทำนายของผู้จัด ก็ขอให้คุณนะเก็บ เอ่อช่องนี้ไว้กด subscribe เอาไว้ เผื่อว่า เดือนหน้าผู้จัดทำคลิป วิดีโอออกมาใหม่ คุณก็จะได้ตรวจดูดวงชะตาของคุณ ว่าเรื่อง ดีหรือร้ายอะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง คุณก็จะได้หาวิธีรับมือป้องกันเอาไว้ได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไพ่เจ็ดใบบนแถวแรกกัน อันนั้นก็จะเป็นในเรื่อง เอ่อการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ เอ่อในคลิปนี้เนี่ย ตัวแทนของคุณอะไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่ The Empress ก็หมายถึงว่าเอ่อสถานะของคุณเนี่ยก็เป็น เอ่ออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนที่มีฐานะพอสมควร แล้วก็มีลูกจ้างลูกน้องนะมีกิจการ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ว่ามีบางสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องการไว้ใจคน การที่คุณเนี่ยเอ่อ เป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคุณอาจก็อาจจะมีบุตรบริวารคนที่คุณต้องเกี่ยวข้องด้วย หรือว่าคนที่คุณเนี่ย เอ่อใช้เขาทำหน้าที่แทนคุณในช่วงเวลานี้ แต่ก็มีสิ่งที่อยากจะเตือนคุณว่าคุณจะต้องระวังเพราะในเหตุการณ์เนี้ย จะมีใครบางคนที่ใช้หน้าที่ของเขา ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นะโดยการที่เอาเปรียบเอ่อ ใครคนใดคนหนึ่งในเหตุการณ์เนี้ย นะมันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็น เจ้าของกิจการร้านนวดร้านอาหารหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของห้องเช่าธุรกิจเอ่ออสังหาริมทรัพย์ บางทีเนี่ยคุณก็จะต้องตรวจสอบ คนที่ทำงานให้กับคุณบ้างนะ บ้านสมมุติว่าถ้าไม่มีคนเช่าอพาร์ตเมนต์ไม่มีคนเช่าคุณก็ลองไปดูบ้างก็ได้ว่า มันไม่มีคนเช่าจริงหรือเปล่า นะอันนี้นะแล้วก็ บางทีเนี่ยอย่างเช่นถ้าคุณทำธุรกิจร้านค้าหรืออะไรพวกเนี้ย ก็ควรที่จะติดกล้องแล้วก็ดูตรวจสอบรายรับรายจ่ายนะ หรือไม่เช่นนั้นน่ะ การที่คุณจะเรียกใครมาซ่อมมาทำ เอ่อตกแต่งร้านหรือว่าตกแต่งบ้านอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องดูว่าคนคนนี้ มีใบประกอบอาชีพจริงไหมนะแล้วคุณก็จะต้องดูรีวิวของเขาดูผลงานของเขาว่าเขาเคยทำอันนี้ให้ใครตรวจสอบขนาดนั้นเลยแล้วก็ขอดูว่าเขาเอ่อผลงานเขาเป็นยังไงแล้ว ถ้าให้ให้ ชัดเจนเลยเนี่ยนะคุณอาจจะ ตรวจสอบแล้วก็ดูว่าเออสิ่งที่เขาทำที่เขาอ้างนะว่าทำให้คนนู้นคนนี้จริงไหมลองไปถามเขาดู เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะมันเป็นพลังงาน ของการ ถูกโกงถูกเอาเปรียบ แล้วทีนี้เนี่ยมันมีไพ่ เจ็ดดาบ ไพ่เก้าดาบแล้วก็ไพ่สามดาบ บวกกับไพ่เอ่อเด็กถือดาบเนี่ย ก็เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจ อาจจะมีการ โกงมีการหักหลังกันหรือว่ามีการโกหกสร้างภาพบวกกับ ไพ่ เจ็ดถ้วยนะ ก็หมายถึงว่าคนที่เขาจะเอาข้อเสนออะไรมายื่นให้คุณเนี่ยนะหรือว่าการ เอ่อที่เขาทำหน้าที่แทนคุณเนี่ย บางทีเนี่ยเขา อาจจะใช้ ช่องทางในการหากินนะที่ไม่ถูกไม่ควร นั่นน่ะก็คือ เอ่อสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวัง ในเรื่องการไว้ใจคน แล้วทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้จัดมองเห็น ที่มันเป็นพลังงานของไพ่เอ่อ แปดถ้วย ไพ่ เอ่อ สามดาบ ในเหตุการณ์เนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ในอีกด้านหนึ่งเพราะว่าคนที่เกิดในปีละกาเนี่ยก็เกิด เอ่อต่างเดือนกันต่างวันกันฉะนั้นเนี่ย เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในอีกมุมมองหนึ่งก็คือก็คือ การที่ถ้าคุณเป็น นายจ้างเป็นเจ้าของกิจการ นะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกจ้างที่ดี คุณก็ควรที่จะ รักษาคนคนนี้ไว้ อย่าเอาเปรียบอย่ากินแรงอย่าโกงเวลาเนี่ยนะทำกับเขาเหมือนคนไม่มีค่าไม่มีทางไปเพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ อย่างที่บอกเป็นพลังงานของไพ่แปดถ้วยแล้วก็ไพ่สามดาบ นะ แล้วไพ่หนึ่งดาบเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานในด้านดีเนี่ยคนคนนี้ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้แหละทำงานดีเลยนะแต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ย ก็อย่างที่บอกคนคนนี้ก็อาจจะถูกเอาเปรียบในความจริงใจของเขา อันนี้ผู้จัดทายเนี่ย ความหมายของไพ่เนี่ยแต่ละใบเขาจะมีพลังงานในด้านบวกในด้านลบฉะนั้นเราก็ต้อง เอ่อพยายามที่จะอธิบายให้คุณอะมองเห็นภาพ ว่าสิ่งที่ผู้จัดทำนายเนี่ย คือไม่ใช่ว่ายกไพ่ขึ้นมาใบเดียวแล้วก็จะบอกได้เลยทุกอย่างมันจะต้องมีการเชื่อมโยงความหมายนะที่ว่ามันอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ เอ่อบางคนอาจจะถูกโกงบางคนอาจจะเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ ก็สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ คนที่เขา ดีแล้วก็จริงใจนั่นก็คือตัวแทนของไพ่แปดถ้วย เขา มีแผนการที่จะออกจากตรงนี้และกรณีว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องทนกับการถูกเอาเปรียบ ทนกับการที่ว่าถูกเอ่อ ด้อยค่านะ เพราะว่าไพ่สามเอ่อสามดาบเนี่ยเหมือนกับว่า ใครบางคนที่ทนอยู่ตรงนี้มานานน่ะกับการถูก abuse การถูกทำร้ายจิตใจ เขาก็มีแผนการที่จะออกจากตรงนี้ ผู้จัดก็หวังว่าเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือทางอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติต่อกันแบบว่าไม่ถูกไม่ควรอันนี้นะผู้จัดก็สื่อสาร จากไพ่แล้วก็แปลให้คุณได้เห็นว่าอะไรเนี่ยที่คุณควรจะรักษาเอาไว้ แล้วอะไรที่คุณควรที่จะป้องกันนะก็ขอให้คุณน่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็มีสติกับทุกการตัดสินใจ ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ไพ่แถวที่สอง ก็เป็นเอ่อไพ่ในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะนะ ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย เอ่ออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันมันไม่ชัดเจนอะมองไม่เห็นอนาคตแล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะอยู่ห่างกัน หรือว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อกันอะ มันมันเหมือนกับว่า มันจบไปแล้วอะแต่ที่คุณอยู่กันตรงเนี้ย เพราะว่าการที่คุณยังได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเอ่อคุณยังพึ่งพาอาศัยกันอยู่ได้ นั่นก็คือ เอ่อพลังงานของไพ่หกเหรียญนะคุณยังเอ่อได้รับ เอ่อความเมตตาจากคู่ของคุณกรณีว่า คู่ของคุณเนี่ยช่วงเนี้ย อาจจะเดินทางไกล หรือว่าเป็นพวกประเภททำงานเอ่อต่างถิ่นต่างแดนน่ะคืออยู่ห่างจากคุณนะนะ เช่นเอ่อพวกทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมีการแยกจากกันนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Death นั่นก็คือตัวแทนของหน้าที่ของเขา แล้วทีนี้เนี่ยบวกกับไพ่ แปดไม้เท้าด้วย คนที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะทีนี้การที่คุณเนี่ยอยู่ห่างกันนะนะ มันก็ มีบางสิ่งที่ผู้จัด มองเห็นจากไพ่อะนะ มันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องระวังตัวแล้วก็ไม่ควรประมาทกับการใช้ชีวิต เพราะช่วงเวลาเนี้ย ถึงเขาจะเอ่อดูแลคุณก็จริงอะนะ แต่ในเหตุการณ์นี้มันมีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาก็มีคู่แข่ง นะมีข้อเปรียบเทียบมีไม่อยากจะพูดไม่อยากไม่อยากจะใช้คำว่ามือที่สามอะนะ แต่ว่าเขาก็มีความสุขของเขานอกบ้านฉะนั้นการที่คุณ อยู่ตรงนี้คุณยังได้อานิสงส์กับคู่ครองของคุณ ขอให้คุณอะ ใช้เวลาของคุณน่ะนะให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ไปเรียนรู้วิชาชีพนะช่วยให้คุณเนี่ย เอ่อ ยืนได้ด้วยตัวเองนะอันนั้นก็คือสิ่งที่ ไพ่อะต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ เพราะว่าสิ่งที่ ผู้จัดมองเห็นก็คือไม่ว่า คุณเองก็ตามเนี่ยนะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่า เอ่อ ทำหน้าที่ของคุณน่ะนะใช้เวลาของคุณน่ะไปกับเรื่องที่มันไม่ถูกไม่ควร นะอย่างเช่น ช่วงเนี้ยคุณอาจจะ ว่างอะนะแล้วก็จิตตกฟุ้งซ่าน เอ่อไม่รู้ว่าเอ่อความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ห่างกัน ทีนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะคุณอาจจะ เอ่อคบกับใครคุยกับใครทางสื่อออนไลน์อะไรพวกเนี้ยนะ ทีนี้ สิ่งที่บ่งบอกว่าพวกเนี้ยเป็นพวกหลอกลวงเป็นพวกสแกมเมอร์นะที่ตอนนี้มันฮิตกันมากเลยนะ ก็ นั่นก็คือไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Death แล้วไพ่ แปดเหรียญ ก็หมาย หมายความว่า คนที่เขาอะใช้หน้าที่ความสามารถของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเพื่อเอาเปรียบคนอื่นเพื่อโกงเงินคนอื่นนะอันนี้ก็เป็นพลังงานของพวก ภัย อะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นพวก โกหกหลอกลวงอะ เป็นพวกภัยสังคมเออเขาเรียกว่าอย่างนี้นะอันนี้ก็ ถ้าคุณกำลังคบกับใครอยู่แล้วก็กำลัง เอ่อ คิดว่า เอ่อความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะกับคู่ของคุณ และคุณก็คิดว่าคุณต้องการที่จะหาความหวังใหม่นะ ก็บอกได้เลยว่าโอกาสที่คุณจะถูกหลอกนั้นมีมากเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เดอะมูนคุณจะไม่มีความหวังใหม่อะไรจากใครทั้งนั้นนอกจาก คุณต้องช่วยเหลือตัวคุณเองคุณต้องพยายามยืนให้ได้ด้วยตัวเองออกไป เรียนรู้วิชาชีพ ทำอะไรก็ได้ที่ว่า เอ่อให้สร้างรายได้แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองอะ ยืนได้ด้วยตัวเองเพราะว่าวันข้างหน้าคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นช่วงนี้คู่ของคุณอะอย่างน้อยเนี่ยถึงคุณจะไม่แฮปปี้กับสถานภาพของคุณ แต่ว่าเขายังเลี้ยงดูคุณยังให้ความช่วยเหลือคุณเพราะเป็นพลังงานของไพ่แปดเหรียญถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ในเหตุการณ์เนี้ยมันก็มีแหละที่ทำให้คุณรู้สึกอะว่า เออ เขาไปนานเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับว่าคุณก็เริ่มแอบรู้ตัวแล้วแหละว่าคุณอาจจะ ถูกด้อยค่าหรือว่าอาจจะถูก ทิ้งร้างก็ได้ในเร็วๆนี้อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผู้จัดน่ะ ทายออกมา เอ่อจากความหมายของไพ่อะนะแล้วก็พยายาม อธิบายให้คุณ ได้รู้อะว่าเอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากไพ่เนี่ยคืออะไรไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัด คิดขึ้นมาเองหรือว่ามโนหรืออยากให้คุณเนี่ยจิตตก ถึงได้พยายามที่เอ่อจะ อธิบายถึงความหมายของไพ่แต่ละใบให้คุณได้รู้ อันนี้ก็ ขอให้คุณอะมีสติ ในการใช้ชีวิตมีสติในการรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนำไปประกอบการตัดสินใจ ในการใช้ชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และถ้าการที่ว่าคุณจะคบกับใครทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ช่วงเนี้ย ถ้าเขาถามหาเงินหรืออะไรเนี่ย คุณก็ไปปิดเพจ ปิดหน้าเว็บไซต์อะไรเนี่ยหนีไปเลยนะ ก็ให้คุณรู้ไว้เลยว่าพวกนี้เป็นพวกหลอกลวง เอาเวลามาใช้ ประโยชน์นะ เอาเวลามาทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีค่า เพราะถ้าเกิดว่าการที่เราจะมานั่งอยู่เฉยๆ โดยที่ว่า ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ คอยแต่จะมาพึ่งพาหรือว่า ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ต่อให้แต่งงานกันต่อให้มีทะเบียน เอ่อ มันก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่มีค่านะ ในความคิดของตัวคุณเองด้วย แล้วอาจจะเป็นในสายตาของ อีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าเป็นการดูถูกหรือซ้ำเติมคุณ แต่ก็ มันเกิดขึ้นแล้วนะ ในชีวิตจริงอ่ะกับ ใครๆอีกหลายคู่นะ ก็ขอให้คุณมีสติ เพราะว่า ผู้จัดพยายามสื่อสารกับไพ่แล้วก็อธิบายให้คุณเข้าใจ ถ้าคุณไม่หลอกตัวเอง ถ้าคุณไม่เป็นพลังงานของไพ่เดอะมูน คุณควรที่จะตื่นรู้ได้แล้วนะ แล้วก็ใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณ แล้วก็ ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ